ถ้าจะเริ่มถามถึง แนวคิดของ The Station หรือเครือข่ายสถานีความรู้ นะครับว่ามีบทบาทอะไรมีหน้าที่อะไร แล้วมีประโยชน์อะไรกับสังคมของเรานะครับผมก็ตอบง่ายๆว่าสถานีความรู้คือเครื่องมือหนึ่งในการทำงานดะวะห์ ของเรา ซึ่งเรามองว่าสถานีความรู้เครือข่ายสถานีความรู้ The Station นี้ คือเป็นกลไกเล็กๆหรือเป็นหน่วยเล็กๆที่อยู่ในชุมชน นะครับที่ต้องการเข้ามาช่วยปรับเปลี่ยน หรือต้องการที่จะมาจัดระบบ เยาวชนของเราในชุมชนนั้นๆเราเป็นพื้นที่ต้องการเปิดเป็นพื้นที่แห่งความดีให้ชุมชนนั้นมีพื้นที่แห่งความดีที่หลากหลาย เพราะว่า นั่นแหละครับในพื้นที่ในชุมชนหนึ่งหรือในสังคมหนึ่งแน่นอนมันจะเกิดการต่อสู้ระหว่างแนวคิดที่ ของชัยฏอน นะครับที่พยายามชักจูงเรามองว่าเราเป็นหน่วยเล็กๆของชุมชนนะครับ ในการช่วยเหลือและก็ในการพัฒนาเยาวชน พื้นที่ในชุมชนเราต้องการพื้นที่ของความดี เพื่อที่ชุมชนของเราเนี่ยแล้วก็เยาวชนที่อยู่ในชุมชนนี้ จะได้รับในสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่า <coughs> ชุมชนของเรา หรือในสังคมหนึ่งที่เต็มไปด้วยความชั่วเยาวชนเอง หรือคนที่อยู่ในชุมชนเองก็จะเป็นชุมชนที่ไม่ปลอดภัยและก็ไม่มีความสุขฉะนั้น สถานีความรู้ The Station ของเราเข้ามาเพื่อต้องการแย่งชิงพื้นที่เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความดีงามให้เกิดขึ้นในชุมชนเพื่อให้ชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่มีความสันติเป็นชุมชนที่มีเยาวชนที่ดีเป็นชุมชนที่มีแต่ความปลอดภัยมีแต่ความสลามัต นะครับนั้นเรานำเสนออะไรให้กับชุมชนในฐานะเราเป็น The Station เครือข่ายสถานีความรู้ สิ่งที่เรานำเสนอก็คือ มันเป็นการย้อนบรรยากาศกลับไปสู่สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนของท่าน ในสมัยมักกะฮ์ก็คือท่าน <coughs> ใช้วิวรณ์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคมหรือปฏิรูปสังคมที่มันมีแต่ความเสื่อมเสีย ซึ่งนี่เป็นแนวทางที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกเช่นเดียวกันนะครับเราก็ในฐานะที่เป็น คนทำงานอิสลาม หรือเป็นดาอีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องการนำวิวรณ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้เข้ามาให้กับผู้คนโดยเฉพาะ กลุ่มเป้าหมายหลักของเราในการทำงานสถานีความรู้ก็คือเยาวชนนะครับครับเราตระหนักดีว่าการเปลี่ยนแปลง ชุมชนหรือเยาวชนของเราในสังคมนี้ เราต้องใช้วะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นโมเดลเดียวกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปลี่ยนแปลงบรรดาซอฮาบะห์หรือกลุ่มชนของเขา ในสมัยที่ท่านนบีเผยแพร่ในมักกะห์นะครับฉะนั้นสถานีความรู้ The Station ตรงนี้เราคิด คอนเซปต์ขึ้นมาแนวคิดที่เราจะเปลี่ยนแปลงก็คือ Quranic Center เราใช้กุรอานเป็นฐานในการเปลี่ยนแปลง เยาวชนในการนำเสนอให้กับชุมชนเพราะว่าเราเชื่อว่าแหล่งที่มาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้มันเปรียบเสมือนน้ำพุ นะครับเปรียบเสมือนน้ำพุที่เกิดว่ามนุษย์คนใดที่ได้ ดื่มหรือมนุษย์คนใดที่ได้ลิ้มรสมาแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขา เปลี่ยนไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงต้องการและนั่นคือชีวิตที่ประสบผลสำเร็จในโลกหน้านั้นโปรแกรมง่ายๆตรงนี้ที่เรานำเสนอคือเราจัดการเรียนการสอนกิรอตี้กุรอานให้กับเด็กๆนะครับเป็นเด็กเล็กๆจนกระทั่งเด็ก โตในระดับมัธยม เราให้เขาสัมผัสบรรยากาศที่อยู่กุรอานให้เขาได้อ่านกุรอานให้เขาอยู่กับกะลามุลลอฮ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้เองมันเปรียบเสมือนการขัดเกลาเขาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นตัรบียะห์ร็อบบานียะห์ นะครับ ง่ายๆแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงเกิด Impact ให้กับชุมชนแบบที่เรา แทบจะใช้งบประมาณที่น้อยมากนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของมันเราต้องใช้เวลาใช้ <coughs> การดำเนินการใช้ความอดทนใช้ทุกอย่างแม้กระทั่งตัวครูตัวเด็กแม้กระทั่งกำลังใจจากชุมชนหรือสังคมที่ต้องสนับสนุนตรงนี้เพราะเราพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเรากำลังแย่งพื้นที่แห่งความดีให้กับชุมชน นั้นเราต้องมองว่าหน่วยงานตรงนี้หรือที่ไหนก็ตามที่นำเสนอแนวคิดที่จะเอากุรอานเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องสนับสนุน สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามที่เรามีความสามารถ เราจะไม่นิ่งเฉยเพราะว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยได้รับการปฏิบัติจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับถ้าจะถามว่าอะไรคือความหวังของเราในการทำงานตรงนี้อะไรคือ แรงบันดาลใจหรือ สิ่งที่เราทำให้ทำงานแล้วเกิดพลังขึ้นมาคำตอบง่ายๆเองตรงนี้คือว่าเราหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราหวังความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราคนตัวเล็กๆคนหนึ่งในฐานะมนุษย์ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่ใน ความเมตตาอยู่ในความโปรดปราน และได้รับความสำเร็จณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่เราต้องการขั้นแรกนะครับเราต้องการเป็นอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮูคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือ คนที่ศึกษากุรอานและคนที่สอนกุรอานนี่ครับคือความหวังของเรา คนที่ดีที่สุด ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ได้รับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือนบีบอกว่าคนที่ศึกษากุรอานและคนที่สอนกุรอาน เราต้องการเป็นแบบนี้นี่ก็คือแรงบันดาลใจที่เราต้องทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงเยาวชนทำงานเพื่อต้องการเห็นสังคมนี้ เกิดเป็นสังคมที่ดีฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เราหวังต่อมาก็คือว่าการทำงานของเราตรงนี้ก็คือเราจะเห็น ว่าจุดเล็กๆของการทำงานตรงนี้จะเป็นพลังการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสังคม จุดเล็กๆของสถานีความรู้ The Station ที่เกิดขึ้นมาในแต่ละจุดซึ่งจริงๆดูแล้ว มันไม่ได้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ทุนมหาศาลขนาดไหนแต่ว่าหวังเหลือเกินว่าหลังจากที่เราไม่อยู่ในโลกนี้แล้วจากโลกดุนยานี้งานตรงนี้ยังขับเคลื่อนต่อไปขับเคลื่อนนำไปสู่ในระดับที่สามารถมีอิทธิพลกับคนจำนวนมากโดยผ่านอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนเนี่ยสนใจแล้วก็ ให้กุรอานเป็นนูรเป็นรัศมีในการนำพามนุษย์ไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ครับจริงๆผมมองว่าตัวเองนี่ ไม่มีคุณค่าอะไรเลย ถ้าตัวมนุษย์จริงๆไม่มีคุณค่าอะไรเลยถ้าเราใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราหรือดำเนินชีวิตไปแบบไร้สาระคุณค่าของเรา คืออะไรในการเกิดมาบนโลกนี้ แต่ทีนี้ว่าที่ผมมองว่าผมตอนนี้รู้สึกว่ามีคุณค่ากับชีวิตมากๆก็คือว่า เราทำให้มนุษย์คนหนึ่ง สามารถที่จะ เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์โดยการอ่าน พระดำรัสของอัลลอฮ์ได้ สามารถที่จะนำไปท่องจำสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยผูกพันอยู่กับกะลามุลลอฮ์และเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเขา มันทำให้ชีวิตผมมีคุณค่ามากถ้า คนคนหนึ่งหรืออีกหลายๆคนที่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยได้สอนกุรอานเขาได้อดทนเขา ได้พร่ำสอน เขาตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิต ของคนคนหนึ่งได้เนี่ยมันทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่าและคุณค่าตรงเนี้ย ผมก็มองว่ามันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีชีวิตอยู่ไปแล้ว สิ่งที่เราได้ สอนกุรอานให้กับเขาตรงนี้มันเขาก็จะนำพาไปดำเนินชีวิตต่อและใช้กับคนอื่นต่อมันทำให้ผลบุญมันยังไหลรินกลับมาสู่เรานี่ครับคุณค่าที่ผมมองว่าเป็นคุณค่าที่ มนุษย์ ที่สุดแล้วของมนุษย์ นะครับ